รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทยาวนะ ตัวนี้เป็นเดทยาวผ้ายืดอินเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ และผ้าไม่ต้องรีดด้วย ผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยใส่ยาวๆคุ้มๆได้เลยค่ะ งานของเขาจะเป็นคอปกนะคะ พี่และซิปตรงนี้รูดได้จริงนะ แล้วก็มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้งานสวยมากๆเลย แขนก็ใส่สบายนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะ แล้วมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ผ้าดีมากๆค่ะ พี่เนื้อผ้านะหนานุ่มใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ ผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้วนะพี่ความยาวชุดค่ะ 49 นิ้ว เป็นชุดเดทยาวเป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ ส่วนด้านหลังนะพี่ก็พิมพ์ลายสวยๆให้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรพิเศษนะเอาไปแค่ 229สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ตัวนี้รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่รหัสนี้จะเรียกสีขาวนะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักแล้วเวลาพี่สั่งพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะมีรหัสด้วยนะพี่ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะเพื่อจะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ รหัสนี้จะเหลือสีเดียวแล้วนะคะ พี่สีนี้นะเลขสีขาวนะคะ พี่ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่เอาไปรวมกับตัวอื่นได้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะผ้าดีมากๆลูกค้าคือคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะคะ บอกเลย เก็บได้เก็บเลยให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่อกหน้าผ้าของเขาจาก 48 นิ้ว แล้วก็ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ เอาไปแค่ 229 เท่านั้นนะคะ พี่มีสีเดียวนะคะ รหัสนี้สีขาวสีเดียวค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทยาวนะ ตัวนี้เป็นเดทยาวผ้ายืดอินเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ และผ้าไม่ต้องรีดด้วย ผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยใส่ยาวๆคุ้มๆได้เลยค่ะ งานของเขาจะเป็นคอปกนะคะ พี่และซิปตรงนี้รูดได้จริงนะ แล้วก็มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้งานสวยมากๆเลย แขนก็ใส่สบายนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะ แล้วมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ผ้าดีมากๆค่ะ พี่เนื้อผ้านะหนานุ่มใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ ผ้าไม่ต้องรีด ผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้วนะพี่ความยาวชุดค่ะ 49 นิ้ว เป็นชุดเดทยาวเป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ ส่วนด้านหลังนะพี่ก็พิมพ์ลายสวยๆให้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรพิเศษนะ เอาไปแค่ 229สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ตัวนี้รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่รหัสนี้จะเรียกสีขาวนะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักแล้วเวลาพี่สั่งพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะมีรหัสด้วยนะพี่ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะคือจะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ รหัสนี้จะเหลือสีเดียวแล้วนะคะ พี่สีนี้นะเรียกสีขาวนะคะ พี่ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่เอาไปรวมกับตัวอื่นได้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะผ้าดีมากๆลูกค้าคือคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะคะ บอกเลย เก็บได้เก็บเลยให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่อกหน้าผ้าของเขาจาก 48 นิ้ว แล้วก็ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ เอาไปแค่ 229 เท่านั้นนะคะ พี่มีสีเดียวนะคะ รหัสนี้สีขาวสีเดียวค่ะพี่